สวัสดีครับป๋าดำรางบัวครับกับคลิปเสริมใจวัยเกษียณวันนี้มาเที่ยวสวนแม่ฟ้าหลวงครับ ที่บนดอยตุงนะครับเราไปดูความงามของดอกไม้กันครับไปไปพร้อมกันกับป๋าดำตามมาเลยครับผม ครับถึงทางเข้าแล้วครับมาเข้าไปชมดอกไม้กันครับผม ทางลงเข้าชมนะครับ เข้ามาก็พบกับความสวยงามของดอกไม้สีสันสวยงามเลยครับ แล้วก็ผู้คนที่ทยอยเดินกันเป็นทิวแถวนะครับเข้าไปชมความสวยงามของดอกไม้ สองข้างทางนะครับเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันมากมายนะครับ สวยงามละลานตาไปหมดนะครับ
เอาทางลง
ครับใครมีโอกาสที่มาเชียงรายนะครับและขึ้นมาบน ดอยตุงนะครับถ้าไม่มาชมดอกไม้ที่ นะครับ ที่นี่นะครับก็ถือว่ามาไม่ถึง นะครับ สวนดอกไม้แห่งนี้นะครับ สมเด็จย่านะครับทรง มีพระราชดำริให้ปลูกไว้นะครับเพื่อให้ประชาชนได้มาเข้ามาชมนะครับและเข้ามาพักผ่อน นะครับ ที่ไหนมีดอกไม้นะครับที่นั่นก็จะมีสาวสวยนะครับ เป็นของคู่กัน
พูดถูก เฮ้ยอย่ามาบังเงา ค่ะ ค่ะ
ความกว้างขวางของบริเวณสวนนะครับ ปลูกดอกไม้สวยงามนานาพันธุ์นะครับ และตรงกลางก็มีสระนะครับมีน้ำพุนะครับ ผ่อนคลายได้อย่างดีสำหรับผู้ที่แวะเข้ามาเที่ยวชมหลังจากที่ขึ้นไปชมพระตำหนักด้านบนมาแล้วนะครับ
จ้ะขึ้นบนกันลูก พลอยไปไหนอ่ะพลอย หาไม่เจอแล้ว เอาตัวนั้นด้วย
ไม่รู้จะบรรยายให้เห็นความสวยงามกับความประทับใจ นะครับกับ บรรยากาศขนาดไหนนะครับ พูดได้คำเดียวครับว่า
โอ้ยอยากถ่ายคนต้นไม้นี้
เราหยุดเอาไว้นะครับถึงความงามให้ท่านได้ชื่นชม และซึมซับความงามเอาเองนะครับ แต่ถ้าท่านมีโอกาสมานะครับที่ดอยตุง อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาเยี่ยมชม นะครับสวนดอกไม้ ของสมเด็จย่าบ้างนะครับ
สวยไหมไหม
เราให้ท่านได้ดูเป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปป๋าดำพาเที่ยวในคลิปหน้า
มาจะสวยให้
คลิปนี้ สวัสดีครับ คงจะต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ